ทุกคนแกงเทโพหมูสามชั้นเนื้อหมูนุ่มผักบุ้งไม่ดำอร่อยกลมกล่อมแบบนี้ต้องเพิ่มเป็นเมนูปโปรดอีกชามแล้วไม่รอช้ามาเริ่มทำกันเลยติดก้านผักบุ้งให้พอแตกจากนั้นหั่นเป็นท่อนยาวๆเสร็จแล้วก็ชีกไปมะกรูดเตรียมไว้ก่อน่านลูกมะกรูดเป็นซีีๆแล้วนำมาเม็ดออกจากน้นบีบเอาน้ำมะกรูดไว้หนึ่งลูกหมูสามชั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ก่อนจ้าเตรียมเสร็จมามพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย เคี่ยวหัวกะทิพอแตกนันจาก็จแ้นใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดกะทิให้หอมใส่หมูสามชั้นลงไปผัดกับพริกแกงให้สุกเสร็จ้น,นปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว2ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะน้ำมะขามเปียก3ช้อนโต๊ะผัดให้เข้ากันเสรจนล้นเติมน้ำเปล่าลงไปพอน้ำแกงเดือดให้ใส่ผักบุ้งตำด,ด้วยลูกมะกรูดะน้ำมะกรูด1ช้อนโต๊ะเสร็จแล้วจ้าแกงเทพโพสูตรโบราณไปลองทำกันเลย